สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะดำเนินการต่อกับข่าวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับคู่รัก ณเดชน์และญาญ่านะคะ ความงามของญาญ่าได้บินขึ้นประเทศอิตาลีเพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่นของแบรนด์ที่มีชื่อเสียง แต่อย่ากังวลนะคะ คุณจะไม่ต้องคิดถึงญาญ่าคนเดียว ใช่เรียบร้อยค่ะ ล่าสุดนี้ ดาว ณเดชน์ได้ทำการบรรจุสิ่งของขึ้นเครื่องบินอย่างไม่คาดคิด และเรื่องราวของหนุ่มหน้าใสคนนี้คืออะไรล่ะ ตามที่ญาญ่าบอกนะคะ เขาคิดถึงเธอจนถึงขีดสุดท้ายค่ะ มาดูช่วงเวลาตลอดที่น่าขำขัน และน่ารักของคู่ ณเดชน์และญาญ่าในวิดีโอวันนี้นะคะ คู่รัก Nadech และญาญ่าได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักในวงการบันเทิงไทย ความรักที่อบอุ่นของพวกเขาได้กระตุ้นความสนใจของล้านล้านแฟนทั่วโลก ในบทความนี้ เราจะศึกษาถึงความรักที่เฉพาะเจาะจง และน่าประทับใจของคู่รักคู่นี้ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ของ Nadech และญาญ่าเป็นพิเศษคือความเข้าใจ และความเคารพร่วมกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีกำหนดเวลาที่แออัดและต้องแยกกันบ่อยครั้งเนื่องจากงาน Nadech และญาญ่าก็สามารถปรับตัวให้สอดคล้อง และสร้างเงื่อนไขในการรักษาความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เสมอ การบินของญาญ่าไปอิตาลีเพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่น และการตัดสินใจของ Nadech ที่รวดเร็วที่จะเก็บของใส่กระเป๋า และขึ้นเครื่องบินก็เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยของความรักที่แรงกล้า และที่ไม่สามารถแยกได้ของพวกเขา ความรักระหว่าง Nadech และญาญ่ายังแสดงออกผ่านช่วงเวลาตลอดทั้งขบวนการตลก และทรงพลังของพวกเขา เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน คู่รักคู่นี้แสดงให้เห็นความสุข และความหวานหวานที่ไม่สามารถที่จะไม่รู้สึกถึงความรัก และความสอดคล้องกันระหว่างพวกเขาได้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความรักของพวกเขาเกิดขึ้นไม่เพียงแค่จากความเสน่ห์ภายนอก แต่เป็นความเชื่อมโยงที่แท้จริง และใกล้ชิด ทุกครั้งที่พวกเขาปรากฏตัวพร้อมกันบนหน้าจอ หรือในงานสาธารณะ แฟนคลับสามารถรับรู้ความรัก และความสุขภายในความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นความรัก และความภักดีระหว่าง Nadech และญาญ่ายังเป็นการรับรองที่มีอิทธิพลอย่างมากในความแข็งแกร่งของความรัก แม้ว่าจะมีอุปสรรค และความยากลำบากพวกเขาก็ได้เอาชนะ และรักษาความสัมพันธ์ของพวกเขาไว้ด้วยความต่อเนื่อง คู่รักคู่นี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้อื่นโดยแสดงให้เห็นว่าความรักแท้จริงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้จริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข้อมูลในวันนี้เกี่ยวกับคู่รัก Nadech และญาญ่า พวกเราได้มีโอกาสสำรวจความรักที่พิเศษ และน่าประทับใจของพวกเขา ช่วงเวลาที่ตลกสนุก และน่ารักของคู่รักนี้เป็นที่ใจอุ่นอกอุ่นจริงๆ เราจะพบกันอีกครั้งในวิดีโอต่อไปเมื่อเราจะดำเนินการสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิต และความรักของดาราเหล่านี้ ขอบคุณ และลาก่อน